สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ในช่อง Very Good Channel ช่องแห่งการรีวิว หาอะไรได้ผมก็มารีวิวแน่นอน <laughs> โอเค เราห่างหายกันไปนานเนาะสัปดาห์ที่แล้วก็ว่าจะลงคลิปแต่ไม่ได้ลงก็ป่วยนะ ก็เลยเพิ่งมาฟื้นตัวก็ สัปดาห์นี้โอเค วันนี้เราจะมารีวิวGolden Ball ผมได้ทำหากัน เอ้ยไม่ใช่แหมลิ้นพัน ผมได้การทำหาเอ้ย มึงจะพันทำไมสองรอบผมได้ทำการหาเศษ ถูกแล้ว50เศษเรียบร้อยแล้วครับผมได้ทำการหาจากการ สถานี supply เนาะ จาก300ก็ยากอยู่นะใช้เวลานานอยู่เหมือนกันกว่าจะได้เนาะใครได้แล้วก็ดีใจด้วยครับ ไปเราไปดู Golden Ball ผมดีกว่าผมลืมบอกไปอันนี้ ID หลักนะ ในวันนี้อยู่ใน ID หลักผมนะผมได้ทำการอัพ Golden Ball 5ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับไอเทมเฉพาะเขาเป็นไง3ดาวสีทองเท่ปะ อยากรู้สีทองเป็นยังไงใช่ป่ะว่าทำยังไงพี่ครับพี่ครับสีทองทำยังไง ไอ้น้องบวกแค่70มันก็สีทองแล้ว <laughs> เห็นไหม70สีทอง ตัวอื่นก็สีทอง70 70หมดเลยโอเคประมาณนี้ โอเคเราได้ทำการอัพ Golden Ball 5ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการอัพไอเทมเฉพาะเนี่ย3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น เราจะมารีวิว skill มันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับผม skill ธรรมดาปกติครับผมก็ตีสไลด์เดี่ยวสร้าง damage 100%และบวกพลังโจมตีครับผมก็ประมาณนั้น มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วส่วน skill 2จะมีปรับใหม่ก็แค่อย่างผมว่าน่าจะเป็นอย่างเดียวปะวะ เดี๋ยวผมไป น่าจะใช่ก็คือ ปรับใหม่จาก damage เท่าเดิมครับผม 80% แต่เพิ่ม คือเพิ่มไว้นี่อะไรว่า เป้าหมายบทขยี้อะจาก2เป็น3นะครับผมแน่ๆเลย 100% อะคือเป้าหมายบทขยี้โดน3ตัวแน่ๆครับผมแต่นี่ก็จะเป็นสุ่มนะ มันไม่ใช่ โดนตัวนู้นตัวนี้นะนี่คือสุ่ม3ตัวคือแถวของศัตรูต้องโดนแน่ๆ3ตัวใช่ปะ อารมณ์ประมาณเนี้ยโอเคเราไปดู การอัพ5ดาวของ Golden Ball เนี่ย passive มันจะเปลี่ยน มันไม่ได้เปลี่ยนมันจะเพิ่มอะไรมาเราไปดูกันดีกว่า นี่ การอัพ5ดาวของ Golden Ball นะครับก็คือจะเพิ่มความเสียหายไม่ใช่เพิ่มดิเพิ่ม damage โบนัสจากพลังโจมตี 15% นะครับผมต่อเป้าหมายที่เคยโจมตี แล้ว 15% นี่คือเพิ่มมา 5% นะพอปกติที่ยังไม่อัพนี่คือน่าจะเป็น 10% นะ แล้วก็ยังมีอีกนะครับผม หากศัตรูติดผลบทขยี้มากทุกๆ1รายจะสร้าง damage โบนัสอีก 15% จากพลังโจมตีครับผมก็คือโบนัส damage เนี่ยคือจะสร้าง ก่อเกิดจาก ตัวที่ติดบทขยี้ครับผมเมื่อ Golden Ball ทำการใช้ skill ตีตัวที่ติดบทขยี้มันจะทำ damage แยกออกมานะ คือแบบ damage ตีเนี่ย เข้าไปก่อน10,000ใช่ปะพอตี10,000คิดไปแล้ว damage บทขยี้ damage โบนัสเนี่ยจะขึ้นมาอีกทีนึงเข้าใจปะเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจเราไปดูกัน ก่อนที่จะไปดูไอเทมกันดีกว่าว่าใส่อะไร เพราะเดี๋ยวทุกคนจะมาแบบพี่ครับพี่ครับ ใส่ไอเทมอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไปดูกันก่อนเลย นี่ คือ Golden Ball ผมเนี่ย <coughs> คันคอขอโทษด้วยทุกคน Golden Ball ผมเนี่ย จะเน้น ความไวเป็นหลัก เพราะผมเน้น PVP ครับผม คือทุกคนอ่ะ เล่น Golden Ball ถ้าไม่มี Atomic อ่ะเล่น Golden Ball เล่น PVP อยู่แล้ว มันลงได้ทั้งสองอย่างอ่ะ PVP แล้วก็ PVE แต่ส่วนมากมันต้องใช้ความเร็ว ถ้าไม่มีความเร็วมันจะสู้ใครเขาไม่ได้ ออก skill ไม่ทันจะตายก่อน ประมาณเนี้ยเข้าใจปะก็คือเราอย่าเพิ่งไปเน้นเซต คือเน้นเซตเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน คุณไม่ใช่สายแบบ เติมหนักอะไรขนาดนั้น เราไม่ต้องไปหาเซตที่แบบสมบูรณ์ perfect เราเล่นไปเรื่อยๆ สักปีหนึ่งยังไงมันก็ได้เซตอะเชื่อผมดิ เนี่ยผมเน้นความเร็วไปก่อนเลยใส่อะไรใส่ไปก่อนที่มันเป็นความเร็วอะ เห็นนะสีม่วงก็หาอยู่นะ แล้วก็อย่าลืมนะถ้ามี อะไรอะไอเทมสีม่วงที่มีความเร็วส่วนควรที่จะอัพดาว1ดาวเข้าไปด้วยพร้อมบวกเพิ่มอีกตั้ง7หน่วย7หน่วยดีมากนะ มันได้ damage ส่วนผมก็จะใส่ อัตรา damage เพิ่มไปอีกนะครับผมเพราะ Golden Ball เนี่ยมันตี5ตัว มันตี5ตัวแล้วกับว่ามันทำ damage ได้แรงมาก ผมก็เลยใส่ไปอีกเข้าใจประมาณนี้นะนี่คุณสมบัติของ Golden Ball ผมก็ประมาณนี้ครับผมนี่ตามนี้เลย โอเคนะครับผมไม่งั้น เราจะไม่เสียเวลาละเราไปดู skill ของ Golden Ball กันดีกว่า ไปเลย let's go โอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปที่ดูไปเมื่อกี้เป็นไงทั้ง PVE และ PVP เลยนะ จากที่เห็นมาก็นะใช้ได้ดีมากเลยพอสมควรคือแบบดีมากๆเลยแหละสำหรับคนที่เล่นสายฟรีนะครับมันเป็นตัว SR ที่หาง่ายเนาะแล้วก็ปั้นง่ายด้วยเศษก็มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำเนาะ สำหรับ Golden Ball นะผมแนะนำเลยนะให้มีติดไอเดียไว้โอเคครับ ถ้างั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมพลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมจะทำการคลิปลงเรื่อยๆ บ๊ายบาย